ตอต่อไปแปอเหรูมันขายไปไหรูมายสีอานเอะแม่ละแม่ขาไหนมนาหาหามือหาพเหลือแต่แม่รูปมันขายไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับมาอประทันเพลินตอต่อไปตอนที่สามเรพี่น้องบเบื้องเดมมืนหาพันหาหลายอยู่เพี่น้องง่วงอยบ่ิเนลอยได้ไหนี่เป็นกระสีหตัวไปเลฟังคุณอีกฟังคุณอีกมือหาปันหาเนาะรูปมันขายไปไหนเท่าไร ดมันขายไมือตัวนีระตัวเมื่อกี้เนี่ต่ออยู่เหนะาโลนะตัวเมยได้แล้วน่ขายเตมเตมาน่อยกับตัวนี้เออย่าเบอราางแล้วอุยอกหลกแลวเอ้าตกใจแล้เว้ยอุ้ยนานีเป็นอะไนี้เบอร์มาใส่เาดยวซวนเท่าไห เบอร์โทรศัพท์097 9 5 8 7 9 3 3ห้าแครับ้าสาเนาะหมื่นครับหาผัดเนาะเยอะตรงนั้นบ้างนะพี่น้องไายงวดท่านรังว่าได้นี่มาเบิ่งตัวสาวเรามาที่นี่ตอนที่สามเลยพี่น้องตอนที่สามแล้ตอนนี้เอ้าตอนที่สามไปเด้อตอนที่สามเฮ้ยล่ะ

เอาเอาเอาพี่รองครับไปต้อรตันไปอยนตูไก่ตนีตอนอูตอแม่อะไรไปไีนสง่ 12, านสองพัแม่สาวพี่องพนสองพังหนหาช่มักังเนะเม็ดสามสปลายาะได้อยู่เนาะครบ 38เนาะ30เกือบเกือบสมสูงอย่น้างอายุประมาณเกือบปีเดียวมั้งหน่เนาะในปีเนาะเขาเขาไม่เห็นมากหรือเขาอ่งสเาธรรมชาตินี่เปล่เออี่นาะง้อเลี่ยงนพีเนาะง้อเลี่ยงมีสองอายุประมาณเกือบปีกลัวเอาหนึ่งสองหาอร่อยหน่อยเนาะ 1นึ่0หือร้อยเบอร์มาใส่เ็วเบอร์มาใส่เศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าสี่หกแปดส้าาศูอยากได้ัวเอาพี่น้องงวยสน้ำผมจะลงเฟซบุ๊กเห็นก่อนมันจะเรียไวแล้าไปเบิรงทั้งสองยูทูบต่อเด้อพี่น้องยูทูบมันใส่เวลาหน่อยในการอัพโหลดคลิปวิดีโอได้แล้วมันหายตัวไแล้ววะมาเขายางไปแล้วเมื่อกี้ห้องเขามาได้แล้วนี่ใดก่อนไม่รู้มห้อสิบเด้อ ใส่มันลูกมันอยู่ใส่มีแม่มันบอกแม่มันแม่มันเป็นหัวเขาในนึงโอ้ลูกมันอยู่หนไหนไหนไเอาน้ำพาแม่แล้วเว้ยนี่ลูกมันอยู่นี่หมื่นสามหมื่นสามแม่อยู่นี่เดี๋ยวรูกมาแล้วหนึ่งสองตัวที่สามตัวนี้เนาะสองตัวสองตัวป่ะสองตัสามลบหนึ่งเอ้าถูกต้องสามลบหนึ่งบนเขามัน อิกเขาหนึ่งหมื่นสามเนาเฮ้ยเนาะอาเบอร์มาใสคใหแล้วหรือศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์งศูนย์หกสองศูนย์สี่สองแปห้าสี่สองแปดห้าตันนั้นผมผมลย์เต้วนั่นยทม่าพัต้นนันตัวแม่ตัวหนังจบคือข่ากี้ได้ไหนงัวมหน่อยไปนีง่วมหน่อยนะหอยน้อยมาซื้อหลายงัวมันน้อยในห้อยเยอะ จ้าบาทอะไรงูแม่ตัวหกนี่ครับกเ่ไหสโตนี่ยเท่าไหร่หาพันหนามือหนาพันหามือหนาพันหาตัวเจ็ดพันกวเจ็ดพันวเมฆโค้งเมฆโค้งพวกสูงก็โค้งเพชรบุรีมาเนาะนี่นาะพมาทันใดขายเนาะพวกหมอหมอยังถืว่ามากว่ามากเอนี้ถึงตัวเจ็ดพันกัวเมฆโค้งเท่านั้นไปคุณไดดีเด็กกัได้ไหนเดีช่วงนี้มัน มันห่นคุณเ่นมันเนื้อมันขาดตรงนี้เบอร์มาใส่เลยเบอเอร์ลีกหลีกหลีกหกมาใส่เบอร์ซัมาใส่ก่อนศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์แปหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเกาส่แปดเจ็ดแปดสี่แปดเจดโชวจ็ดพันกลัวใารมาได้ตัวมันขาดทุนเิ่งมได้จับเจ็สวยนี่ตัวไา่ ลายดีสีบปรตกซื้อเท่าแก่ซื้อซอยเพ่นลงเอาตัวนี้ลูกแมงวิ่ใส่ล่ะอุย้ยนมตัวนี้ไงคนตอนอยู่เป็นหนังกับวบๆกับวบไปคุยมาเตยเอามาปุเปียมไหม เจ้าาตัวนี้เ่ะตัวไร่เท่าไรต,ตัวนี้หมื่นสามโคมตัวละ1มื่นสามเซเลียเะยสองตัวนี่เโต๊ะมืนหกพันว่านาะเอ้ยมืนสพันกว่าไอ้สองมืนสามพันกว่าสองมื่นหกสองมืนหกลงมนแล้ เอ้ยพอเ,เอาอยู่มันเหนื่อนี่เนาะอวนอตึบดัว,ว,ว,วอเอาพีน่น,น้องต้นละมืนสามเด้อพี่น้องต้นละมืสามอุวนเนาะตัวนี้ที่ไปซื้อไปไปคุณดีดีนะกำไรอะไรแขีนเนี่ยนี่นเนาะเลี้ยงจากสาองเดือนกว่านี่อัดไปเลยอัดหอวหารนะ่ะโอ้เอาเบอร์มาใส่มา,มา,มาเเก้าหนึ่งเฮ้ยศูนย์เ แปเจ็ดห้าแเครื่อนี้เขายืมเครืงมย์บมเมันมันมันโบวันะเครื่องตัวนั้นพังแล้พี่น้องอโป้ตัวนั้นต่อไปสอไหอันนี้เครื่องไมยนี่พังไปลบจเครื่องละตอนต่อไปพี่น้อง ทีมงานหอยตายทา้งหด้นน а, นานใ่เพราะ้าเดอ้นขึ้นเดือดเ้ราคิดเล็บมีดเล็บานมนอหนเมีดอุ้ยว้าวนกักเลงมาะดีมือนันงถนนถือเตะตับเอ,อ้ยเดี๋ยวมาถือใครเราเนี่นยงอจะของของหลังคนพยายามนนดูข้างตัวไหนตัวนี้ตัวนี้สองหม่ 5, เฮ้ยย้อนหินตามๆก่อนมาถึงมืนห้าพันพี่นอ้องอันเหนือไปเนาะเหลือเหลือมืนห้พันพี่น้อง ย่าไปไกลไม่ได้มันมัดดังมวยมือหาพันคุณตายคนคุณหาพันเหลือเนื้อเนาะพวกซื้อเนื้อมากบ่เห็นว่ะมามากบ่เห็นเนาะเห็นะเห็นต่คนนหอยชาวบ้านซื้อไปขายจะโ้เงินจะโ้เงินเต็มอาญาเลยกลังเบืองที่ลรแย่งกันซื้อโตัวเด็น้อยขอรอไปเลยเอาเบอร์หาพันใส่เร็วมือหาเบอร์มาเร็ว ศูนย์หกสองศูนย์หกสอี่เจ็ดเก่าสามหกเมก็ดสี่หมื่นไปบ่อไปเนาะไปครับหกสิไปอยู่หมื่นหกสิอินทูาคมอยูจ้โสทอดหมื่นือสิบแตกพี่น้องตัวไหลายไปเลนี่ยข้าวไผตัวนี้รถนีรตัวบ่ยิ่งฮะ่งอยอ่ผจริงอยินี่ตังสี่เขาขายอะไพี่น้องนีเาไปนตอนี่ย ขาขาย่าตัวน no like ah, ั้นวะตัวนั้นไอ้หน้อยเขาขายอะไรไปเนี่ยเฮ้ตัวละสองพันบ่พีนองเบอร์เอรขาายว่าพันแท่งตัวละสองพนี่ยเขาสืไปตอจะโศผมหมูอยู่เดอเบิรงเดอคือตัวละสองพน ซูชีแท่งไอถือถือก็ไข่หน่อยพี่น้องไข่หน่อยมันตึกรตุ 3, ้นเราสามพันเหมือนเด้แต่ว่าไอ้วุ้นหน่อยเขาสื่อเขาสื่อตือลูกมันสองพันเขาก็ไปต่อประมาณตึกรตุ้นเรามากกับสามพันกว่าเขาก็ไลยตึกระตุนพันหมือนเดไปยโสมือนีิหอยกิง้งหรือเขาสื่อไปขายต่อกับเขาไปให้คนสัง่งห่้ออีกเนี่ยผมเด้อบริษัทมันนะตึกระต้นสองพันเอ้าตลอดไหวเลยเว้ย เหลีลล่ยมบุญไหวเลยโว้ยออกไปล่ะได้ตัตมันเฮ้ยไปไปเจอคนผู้นึงราคาขึ้นนี่จะไปบอกดีล,กกล่ะทา้งวานทั้งวันนักใกไก่ไรไปไหนต้นใดตัวนี้สรุปแล้วเปิดเท่าใดหร่มื่นหา่นหาตัวน,นั้นโมเมนแม่ไม่มนเดือตัวน,นั้นเออแม่ลูกไม่นเดือตัวน,นั้น,นล,ลูกมันขายแล้วลูกมันขายแล้วมื่นหาน่านาะ เบอร์มาเบอร์มาเบอร์มาเลยเบอ์มาเลยก้าแปดสามเจ็ดหน่เดเก้าหกหนึ่้าห่แวเท่านี้เปล่าไ่เลวเดียวทีมงานราชีสไรแจ็คเรือไรไปไหนม่มักตัวหน่อยเนาอตัวละสองพนอย่ม่นี้ตละสองพันห่อยนอเอซื้อไปตอจะโซมือเห็นบ่ที่นี่มันตลาดถือว่าพี่น้องตัวละสองพันนังก้อนหน่อยหนอยนะโวย ตะสีก็เพ่อไปเรื่องในตัวละสองแผ่นหน่อยเดี๋ยวไปถามกันนะคอตายตัวน,นั้นข้อมีอะไรบปางในคอเอินตัวเงินสี่เป็น,นสังเกตเนาะผมเห็นตั้งหลังกระได้ลูกแม่ขาวลูกลูกแดงแม่แดงลูกขาวผมเห็นอยู่ข้างหลังกันตัวหนึ่งสิละเงินสี่ตัวหนึ่งของคอตายเด้อลูกผูครับลูกผูลูกผูข้าลูกมันเขาวทานาะ เนื้อนั่ง่นนาะออกให้นอลูกบดีตัวดีเลยพี่น้องครับแม่ครับเอาเยวแม่กับลูกแรกี้อไลูกคนนึ่งไยไ่ต่ออยู่าต่ออยู่บดมันต่อยอยู่ ต่อไปลยบบเอ้ยอย่าไปต่อพอย่งหลายเราสื่อ,อื่นกันตุ่ดอดดูเอ้าื่นสีหก้นหยมนสามหาร้อยมามาเบอร์มาใสกัน,กนเรียพอเลขมาใสกันเียสืลงไ,งไหนตั้งเฟบุ๊กเลขมาใสพอศูนย์ศูนย์แปดหนึ่าศูน์หกห้าศูนย์สี่เจ็ดเดยวอันังไงง้อถอยก่อน,น,นจะหารังไหมันัง้อเอไเยโอ้ยหุ่นไหวเลยตอนนี้ หันหลังให้งัวอย่าไปหันหลังเด้อมาทางนี้กันมาขึ้นพุ่นกันขึ้นพุ่นก่อนไปนี่เอาสิมมัสเราประเทศนี้เอาอ่าได้คลิดผู้ชายเอาเสื่อเอาเสื่อในรถผูกค้อไว้เจ๊ล่ะผูกค้อจองไว้มึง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 ไปบอกกูว่ากูมาซเลยกูจะถามแม่ไม่เลยนี่กูกำลังซื้อหัว เปิดแล้วอีกสามแมตผู้มษผู้มดถือเท่าไรตัวเราจะพัน็กว่าหกบถึงนี่พอใหญ่เราหายอยู่นี่พอใหญ่เจ็ดพันหเมื่อนี้ตัวเราจเจ็ดพ <c oughs> ันาบอแล้วหมื I ่นเจ็ดพันหาเมื่อนี่พอใหญ่เราหายหมื่นเจ็ดพันหไปบ่มุญยโซ่เดไปบ่ไปโส

ไปแล้วคนบดยุดบเนาะไอ้ผู้ขายก็ขายผู้สื่อก็ซื่อใ้ผู้ื่อไงยืนจุ่มกันอยู่จุ่มกันยู่มันก็มดพวกเขามันไ่สื้อตัวไม่เลยวายตัวไหนไปดตัวนเจันหาสามโต้มดเลยสามโตเจพันหาโตละเจพันสาม็ พคุณดีๆกันอะไรกันหาอยู่ในเพน้องเพิ่นห้องตัว 6, 6, 000, 6, 38, หกหกพันหกสามสบแประเทศนี้ท่านนีนายลาย 7, 5, า 10, 5, 5, เจ็ดพันหาคือหมื่นเจ็ดพันหามันขากันี่หาลอยถึงตัวหกหกพันนอ พันมาเบอร์มาใช่รึเล่เลขเลขเล็กเล็กขวามือมี al ่ซับนี o, ่พี่น้องนี่เขาหัว like นี่ยังงามเลยใบโพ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 นี่ยดีกว่าตรวเลขพันขาแบบขมีขางามงามให้ให้เป็นราคาเนาะขาเป็นขาทุ่งเท้าใส่นะเชื่อพรอมป่ล่ะมันนุ่มีทุ่งเท้าเนาะเอาตัวหกพัน โอ้หนึ่งได่นๆฟองหนึ่งแล้วเว้ยเจ้าฟองอะไรหนึ่งโอ้โอ้ยพังมันรถติดรถติดเอาเดิอมง้อเดิอมขึ้นสนามแล้วพี่น้องออกสนามมาเรืเด้อพี่น้องไปอะไรไปลากันเลยนะเพียไปสื่อขายกันปกติอยู่มันนี่พวมาขายดีเลยพี่น้องเพราะว่าเขาสื่อไปต่อตลาดไอ้ยจ้าโสมมือบังอู้นะสะพัดเลยครับ ได้กี่ตัวตัวเดียวว้าคือคือโต๊ะแข่งเหมือนอย่างนี้ในตัวเดียว่าวัวเดิมเออเป็นยังไงอย่าว่าอย่าว่ามันขึ้นได้แตบอกว่ามีกำลังเป็นไม่ไหวแล้วยอมกำลังเป็นยอมแล้วยอมแล้วไปไปยโสต่อเลยสิไปยโสแล้วครับไม่ไหวแล้วยอมเอาเงินเข้อใหญ่นี้ไปลอยได้กี่ได้กี่ตัวห้าตัว เดี๋ย่าใส่เสื้อต่างเข้าไปใช่ไหมนี่ยจะลดเบอร์ออกมั้งน้องถ่ายเลยโอ้ไปไปไปโชคดีเอานี่เท่าแก่มนรับจ่ายเงินนหนี่ก็ได้เงินเว้ยตักโตพอสองสองหาโตัวยังนี่รอรอมีคนเดียวแล้วครับซื้อว่าแพงที่สุดในในประเทศไทยนอกนั้นซื้อถูกนี่ซื้อแพงซื้อช่วยซื้อช่วยกันนี่ตัวละสองพันพี่น้องเด้อน่ะเผยหน้อยนี่ไปล่ะผมขออนุญาตกราบลาพี่น้องเข้าไปทำงานก่อน วันจันทร์ผมจะเช็คสต็อกปุ๋ยครับทุกวันจันทร์ผมจะทำสต็อกปุ๋ยไปส่งลูกส่งบริยสัตว์ไมขอบคุณหลายที่เขามารับฟังรับชมเจอกันนัดหน้าครับมือ่นเสร็จแล้วก็สีไปยาโสทอนต่อได้ครับขอบคุณครับผม